สวัสดีค่ะ วันนี้ป้าก็ได้ใบชะพลูมานะคะ หลายยอดอยู่เหมือนกันนะ เพื่อนๆเขาเก็บมาให้ที่บ้านเขามีเนาะนี่ เราจะมาปลูกเอาใส่กระถางเอาไว้ประดับ แล้วเราจะใช้ทำกับข้าวก็ได้นะคะสำหรับใบชะพลูนี่ก็ทำแกงคั่วก็ได้ แล้วก็ทำเป็น เมี่ยงเมี่ยงคำก็ได้นะ ไปห่อเมี่ยงคำทาน เขาจะเป็นสมุนไพรอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็ เดี๋ยวหาข้อมูลชัดเจนแล้วเราจะมาเล่าให้ฟังว่าเอาไปทำอะไรได้อีกนะคะ เดี๋ยววันนี้ขอมาปลูกก่อน การปลูกใบชะพลูก็ไม่ยากค่ะ เพื่อนๆจะเห็นตรงข้อนะคะ ตรงข้อเขาเนี่ย เขาจะแตกรากออกตามข้อนี่ค่ะ ป้าก็จะมาตัดแต่งตรงนี้เลยนะคะ แต่ง นี่ค่ะข้อแล้วป้าก็จะตัดใบออกเพื่อลดการคายน้ำนะคะ ตัดแบบนี้เลย ทำแบบนี้เลย แล้วป้าก็จะปลูกในกระถางหนึ่งป้าเตรียมมาสี่กระถาง ป้าจะปลูกกระถางละสามต้นค่ะ ป้าก็เอาอันนี้ออกเลย แล้วก็เอาข้อล่างนี้นะคะ ตัดไป นี่ นี่ทำแบบนี้เลยนะคะเนี่ย เสร็จแล้วก็จะทำอีก เขาจะมีดอกค่อนข้างสวยนะคะ สีขาวๆ ใบเขาก็สวยค่ะ คล้ายๆใบ ไม้มงคลนะคะ แต่เขาทานได้นี่ทำแบบนี้ป้าก็จะ นี่ ทำแบบนี้ ต่อหนึ่งกระถางนะคะ ป้าก็จะเตรียมกระถางมาแบบนี้ พอทำเตรียมมาแบบนี้เสร็จปุ๊บป้าก็จะเจาะรูตรงกลางเลย เอามือเจาะก็ได้นะคะมือเจาะตรงกลาง ทำ แล้วก็กด ปลูกตรงนี้ แล้วก็กดให้แน่น วางลงไป กดตรงโคนให้แน่นเลยนะคะ กดให้แน่นเลย เวลาเราชำเนี่ย ถ้าอยากให้แตกไวเราก็เอาถุงมาสวมไว้ก่อนนะคะ แต่แต่ป้าไม่ได้เอาถุงมาสวมไว้ ป้าจะวางไว้ในร่ม ใต้ร่มไม้ เดี๋ยวเขาก็จะ อันนี้คือทำแบบง่ายๆนะคะ แต่อยากให้ ถ้าอยากให้เขาแตกไวหรือฟื้นตัวไว เราก็ทำแบบควบแน่น เอาถุงมาใส่ก็ได้นะคะ แค่นี้ก็เสร็จแล้วค่ะ แน่น เวลาเรากดตรงโคนแน่นๆ ป้องกันไม่ให้เวลาน้ำเรารดน้ำ น้ำก็จะไม่โยกนะคะ ต้นก็จะไม่โยก ทีนี้เราก็จะรดน้ำ นี่ค่ะ ปลูกให้ดูแบบนี้ เวลารดน้ำก็จะประมาณนี้นะคะ ไม่โยก ไม่โยกแบบนี้ แล้วเราก็ไปวางไว้ในร่มเลย ไม่ ไม่ต้องดูก็ได้ค่ะ ภายในเจ็ดวันเรารดน้ำชุ่มๆแล้ว เพราะว่าดินเรามีความชื้นอยู่แล้วนะคะ แล้วก็วางไว้ในร่ม แล้วเราก็มาค่อยๆดู เจ็ดวันก็มาดูอีกทีหนึ่งว่าจะเป็นยังไงนะคะ รดน้ำครั้งเดียวชุ่มๆไปเลยค่ะ แล้วเจ็ดวันเราค่อยมาดูอีกทีหนึ่ง แล้วก็รดวางไว้ในร่มไม่มีปัญหาค่ะ เพราะว่าแดดไม่แรง แดดไม่จัด ดินก็ไม่แห้งอยู่แล้วนะคะ สำหรับใบชะพลูทำง่ายค่ะ มีประโยชน์ด้วยนะคะ ก็ขอบคุณมากนะคะที่รับชมป้าลองจนจบเนาะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ